อันดับแรกเราต้องหาอะไรทานครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะก่อนจะขึ้นบนเขาตะแบกนะทุกคนไปสกายวอล์คเขาตะแบกนะครับผมหาอะไรทานรองท้องก่อน สวัสดีครับพบกับ O JO ชาแนลนะทุกคนวันนี้เรามาเขาตะแบกอีกแล้วทุกคนมาสกายวอล์ควัดเขาตะแบกนะจะเป็นไงโปรดติดตามชมนะครับหลังจากที่เรามาปีที่แล้วปีนี้เรามาอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างบนกันดีกว่าครับว่าหนึ่งปีจะเป็นยังไงนะครับทุกคนไปกันเลยดีกว่าครับไปเลย บรรยากาศด้านหน้าสะพานก่อนที่จะขึ้นไปบนสกายวอล์กนะทุกคน นี่นะครับผมบรรยากาศยังคึกคื้นเหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวเราไปข้างบนกันนะครับทุกคน นี่นะครับผมเราจะขึ้นทางนี้นะทุกคน น่าจะหลายร้อยขั้นอยู่นะ ผมจำไม่ได้นะครับผมทางขึ้นนะทุกคน นี่นะครับผมทางขึ้นขึ้นได้สองทางนะทุกคนขึ้นบันได ก็จะชันหน่อยนะทุกคน แล้วก็นู่นนะครับเป็นทางเรียบนะครับผม นี่นะทาง อันนี้จะเป็นทางเรียบทางอ้อมนะทุกคนก็จะเดินอ้อมเลี่ยงๆไปนะ เราเดินบนทางเรียบชมวิวไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย เห็นไหมทุกคน ชมวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดขึ้นบันไดก็จะค่อนข้างจะชันนะเมื่อย เราก็เลยจะพามาชมบรรยากาศนี่ครับผมนี่สวยไหมครับทุกคน ทางขึ้นไปสกายวอล์คเขาตะแบกนะ นี่นะครับเป็นทางลงที่ไปซื้อตั๋ว เข้าชมสะพานกระจก ทุกคน เราต้องซื้อตั๋วกันที่นี่นะครับผม บริเวณที่ซื้อตั๋วนะครับ
สวัสดิการนะครับ
นี่นะครับตั๋วนะครับ
ถ้าท่านเดินมาเหนื่อยๆครับ ให้ท่านนั่งพักก่อนได้นะครับ
ของเรานะทุกคน นี่
มาได้เลยนะครับ รอบนี้ครับหก
นี่ครับผมเราถึงสกายวอล์ควัดเขาตะแบกนะสะพานกระจกทุกคน ครับผม นี่ครับผม เรานั่งอยู่บนบรรยากาศทุกคนดูวิวนี่ สุดยอดนะครับ สูงมากเลยนะครับบรรยากาศบนสะพานกระจกสกายวอล์ค ครับบรรยากาศนะ แต่แดดค่อนข้างร้อนไปนิดนะทุกคนแต่ว่า บรรยากาศโดยรวมโอเคนะครับ
รอบนี้ครับหกห้าหนึ่งถึงเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับมาได้เลยนะครับ
ยอดครับ นี่นะครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ ที่พามาชมที่เราพามาชมบรรยากาศที่สะพานกระจกวัดเขาตะแบกครับสกายวอล์ควัดเขาตะแบกบรรยากาศโดยรวมนะครับเป็นไงบรรยากาศดีมากทุกคน ยอดนะครับ เราเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะเดี๋ยวรอบต่อไปมาแล้วเราไปกันดีกว่าครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศทุกคน นี่ครับ สุดยอดครับผมบรรยากาศดีมากทุกคน นี่เป็นทางออกนะครับผมหลังจากที่เราเดินสะพานกระจกสกายวอล์กแล้วนะทุกคน เราดูชมบรรยากาศรอบๆนะครับด้านหน้าจะเป็นอ่างเก็บน้ำหนองค้อนะทุกคน ด้านนี้จะเป็นทางออกหลังจากเราเดินมานะครับผมเนี่ย นี่นะจะเป็นสะพานกระจกนะครับผม ชมบรรยากาศนี่แล้วก็เราก็จะเจอทางออกเดินเลาะไปอนาคตก็จะเป็นอันนี้เป็นฐานเจดีย์หลวงพ่อใหญ่นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคาดว่านะครับ ฐานยังทำไม่เสร็จนะทุกคน นี่ทางลงนะครับค่อนข้างชันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปกินไอศครีมนะทุกคน หาอะไรเย็นๆแก้กระหายนะครับ
ก็กี่คนคะ
สองครับ
จ้า
นี่ นี่ครับผม ระหว่างที่เราไป นี่กันนะ ผ่านสกายวอล์กกันนะทุกคนเราก็ ทานไอศครีมครับผมแก้กระหายคลายร้อนนะครับผม หาซื้อได้ตรงทางลงนะครับผมทาลงนะ น่าทานนะครับเย็นๆชื่นใจนะครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาทานไอศครีมกันดีกว่า ครับผมจบไปแล้วนะครับกับการมาเที่ยววัดเขาตะแบกนะครับสะพานกระจก
ครับเป็นไปได้ก็ขอเชิญชวนนะครับอีกช่องทางนะครับในการทำบุญนะครับในการเททองหล่อองค์หลวงพ่อโสธร
สกายวอล์คทุกคนเรามาครั้งที่สองของเราแล้วนะหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับผม
องค์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนี้นะครับ
ถ้าชอบนี่เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้
ตอนนี้ท่านมาถึงแล้วก็เป็นโอกาสดีท่านมีโอกาสแล้ว
O JO ชาแนล กันเช่นเคยทุกคน วันนี้เราพามาเที่ยว
นะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ชมบรรยากาศดีๆแต่ว่าอากาศร้อนไปนิดนะครับผมแต่หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะ
ซื้อทองแท่งนะครับเพื่อร่วม กันเททองหล่อองค์หลวงพ่อโสธรองค์นี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับด้วยความด้วยความตั้งใจของ
กับการมาเที่ยวเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ แล้วอาทิตย์หน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนทำอาหารอะไรก็ติดตามชมนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
ท่านพระครูยานประยุทธ์นะครับเจ้าวาดวัดเขาตะแบกนะครับนะครับเปิดโอกาสให้สาธุ